สิงหาคมนี้นับถอยหลังสู่ภาพยนตร์เมกะโปรเจกต์ที่ทั้งโลกรอคอยเมื่อสะพานเชื่อมสนามบินทางรอดเดียวของมนุษย์ถูกปิดตายหมอกปริศนาบดบังทัศนวิสัยฝูงอสุรกายเชื้อชีวะหลุดอาละวาดนำไปสู่การจุดชนวนความวินาศสุดคลั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด Project Silence เขี้ยวชีวะคลั่งสะพานนรก
오늘 일부 내륙과 해안 곳곳에서 안개주의보가 발효됐는데요.
ความโกลาหลอุบัติขึ้นเมื่อวิกฤตหมอกลึกลับถล่มสะพานเชื่อมสนามบินจนเกิดเหตุวินาศสันตโรทำสะพานพร้อมถล่มได้ทุกเมื่อท่ามกลางความคลั่งที่เกิดขึ้นฝูงเขี้ยวชีวะหมาทดลองพลานุภาพดุร้ายในโครงการ Project Silence โปรเจกต์ลับของรัฐบาลหลุดแหกกรงขังเตรียมขย่ำฝูงมวลชนที่ยังมีลมหายใจบนสะพานนรกแห่งนี้ทุกคนที่รอดจากหายนะจึงกลายเป็นเหยื่อมรณะของพวกมัน
혹시 Silence 프로젝트라고 알고 계십니까?
청와대에서 승인했던 프로젝트야. 시작한다.
นำทีมฝ่าวิกฤตหนีตายกลางสะพานนรกโดยนักแสดงผู้ล่วงลับอีซอนคยุนจาก Parasite และ My Mister รับบทจองวอนผู้ช่วยประธานาธิบดีที่ติดอยู่ในมหันตภัยปิดตายร่วมด้วยจูจีฮุนจาก Along With The Gods พลิกบทบาทครั้งสำคัญในบทโจบักคนขับรถบรรทุกหนุ่มจอมโวยวายมาพร้อมกับน้องหมาคู่ใจที่ต้องเอาใจช่วยว่าจะรอดหรือไม่เสริมทัพด้วยคิมฮีวอนนักแสดงระดับเทพจาก Moving รับบทด็อกเตอร์ยางนักวิจัยของโครงการที่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในวิบัตินี้และสุดท้ายคิมซูอันสาวน้อยที่เคยคว้าใจคนทั้งโลกจาก Train to Busan เตรียมกลับมาบีบหัวใจคนดูอีกครั้งในบทคยองมินลูกสาวสุดที่รักของจองวอน รับประกันลุ้นระทึกจนแทบหยุดลมหายใจโดยผู้สร้าง Along with the Gods ทั้งสองภาคตอกย้ำความเป็นบิ๊กโปรเจกต์คุณภาพด้วยมือเขียนบทจาก Train to Busan แฟนชาวไทยเตรียมมุ่งสู่มหันตภัยครั้งประวัติศาสตร์เมื่อทางรอดเดี่ยวพังพินาศและทุกเป้าหมายคือเหยื่อขย้ำ
곧 다리가 붕괴될 겁니다.
ProjectSilence เขี้ยวชีวะคลั่งสะพานนรก 29 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์